เก็บเงินออกต่างประเทศไม่ต้องไปส่ง
ไปเที่ยวกันไหม
ไปเอง
เที่ยวชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ
ไม่เคยเดือดร้อนไม่เคยต้อง
ธรรมชาติสวยงามมากตรงนี้ เห็นไหมเห็นยอดเขาไหม ตามหายอดวิวบนยอดเขาเลยนะคะ
เขาทะเลผู้ชายไม่ลิ ผู้ชายไม่ลิใหญ่มองมองเฉย ใหญ่หลอกด้วยแกหมด ไม่เอา
โอ้บรรยากาศดีมากเลย มา พอแดดออกมาปุ๊บก็ร้อนวูบเลยนะ
ลุย ลุยวันแรกก็ลุย
ท้องฟ้าวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ สวยงามมากเลยค่ะ
เงินญี่ปุ่น
ทางนี้เป็นภูเขา ทางนี้เป็นภูเขา
ลุย ลุยวันแรกก็ลุย
ท้องฟ้าวันนี้
เรียบร้อยอ่ะ
บรรยากาศดีดีเนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งวันก็ดีสิอากาศไม่ร้อน ทางนี้เป็นภูเขา ทางนี้เป็นภูเขา โอ้บรรยากาศดีมากเลย มาแทนนะคะ
เหมือนมันเป็นประเทศที่อยากให้เห็น
ความสดชื่นสวยงามของบรรยากาศ
ของป้าก็อยู่ประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว
โค้งจัง แถวนี้โค้งเยอะ
ก็ชินไง ออกจากบ้านวันแรกก็
ไม่ค่อยมีแสงแดด
ตั้งแต่เงินเดือนห้าร้อยยันเจ็ดร้อยยัน
อากาศ ไม่ร้อนมาก
ยันเก้าร้อย อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ สวยงามมากเลยค่ะ
เงินญี่ปุ่น
บาย
ประเทศไทยป้าอยู่อายุเท่าไหร่แต่อยู่ที่ดงก็อายุ ยังไม่ถึงยี่สิบป้าก็เข้า กรุงเทพไปทำงาน ทำงานก็คือก็ทำกลางวัน
ธรรมชาติสวยงามมากตรงนี้ เห็นไหมเห็นยอดเขาไหม ตามหายอดวิวบนยอดเขาเลยนะคะ
เขาทะเล
บ้านผู้คนอยู่แถวนี้น่าจะได้รับไอ้บรรยากาศโอโซนดีๆ เพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมคลิปจนจบคลิป และขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่มาชมคลิปย้อนหลังให้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ป้าตกใส่เนี่ยสัก ป้าตกใส่เธอ
นู่นภูเขาสวยมากเลย
พูดนั่นหิวนั่นหิว
บ้านแทนนะคะ
เหมือนป้าเป็นประเทศที่อยากให้เห็น
ความสดชื่นสวยงามของบรรยากาศ
ป้าไปอยู่ประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว
โค้งจัง แถวนี้โค้งเยอะ
ก็ชินไง
พอแดดออกมาปุ๊บก็ร้อนวูบเลยนะ
อยู่กันไปสักพักหนึ่ง
บรรยากาศดีมากๆเลย
มี ว่า
ให้ภาพบรรยาย
ออกจากบ้านวันแรกก็
ไม่ค่อยมีแสงแดด
แต่เงินเดือนห้าร้อยเจ็ดร้อย
อากาศ ไม่ร้อนมาก
เก้าร้อย ใส่ได้ ใส่ส่วน
ไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เที่ยวชมธรรมชาติ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ สวยงามมากเลยค่ะ
เงินญี่ปุ่น อยู่กันไปสักพัก
บรรยากาศดีมากๆเลย ให้ภาพบรรยาย
ผู้ชายมิลิ ผู้ชายมิลิยายมองมองเฉย ยายหลอกลูกแค่พูด ไม่เอา
บ้านผู้คนอยู่แถวนี้น่าจะได้รับไอ้บรรยากาศโอโซนดีๆ
ออกจากบ้านวันแรกก็
ไม่ค่อยมีแสงแดด
แต่เงินเดือนห้าร้อยเจ็ดร้อย
อากาศ ไม่ร้อนมาก
เก้าร้อย นี่มันไม่ใหญ่นะนี่มันนิดเดียว ของยากหมด ป้าเนี่ยไม่ใหญ่ใช่
โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อน
ออกจากบ้านวันแรกก็
ๆ ไม่ค่อยมีแสงแดด
แต่เงินเดือนห้าร้อยเจ็ดร้อย
อากาศ ไม่ร้อนมาก
เก้าร้อย เรียบร้อยยัง
บรรยากาศดีดีเนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งวันก็ดีสิ อากาศไม่ร้อน ธรรมชาติสวยงามมากตรงนี้ เห็นไหมเห็นยอดเขาไหม ตามหายอดวิวบนยอดเขาเลยนะคะ
ได้เขาทะเล
บาย
ใส่ได้ ใส่ส่วน
ไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เที่ยวชมธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงามมากตรงนี้ เห็นไหมเห็นยอดเขาไหม ตามหายอดวิวบนยอดเขาเลยนะคะ
ได้เขาทะเล
พอแดดออกมาปุ๊บก็ร้อนวูบเลยนะ
ได้
ทางนี้เป็นภูเขา นี้เป็นภูเขา โอ้บรรยากาศดีมากเลย มา
แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่เองนะอยู่ในดงก็อายุ ยังไม่ถึงยี่สิบมากก็เข้า กรุงเทพไปทำงาน ทำงานก็ก็เก้าพันเก้า
นะ
ไม่เอา
อยู่แถวนี้
ทำให้มันเลี้ยงไม่ได้
โอ้บรรยากาศดีมากเลย มานะ อยู่แถวนี้
ทำให้มันเลี้ยงไม่ได้ ผู้ชายไม่ลิ ผู้ชายไม่ลิยายมองมองเฉย ยายหลอกด้วยแกพูด ไม่เอา เรียบร้อยยัง
บรรยากาศดีดีเนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งวันก็ดีสิอากาศไม่ร้อน
พาตกใส่เนี่ยสัก พาตกใส่เธอ
นู่นภูเขาสวยมากเลย
ตัวนั่นเหี่ยวนั่นเหี่ยว
บ้านบ้านผู้คนอยู่แถวนี้น่าจะได้รับไอ้บรรยากาศโอโซนดีๆ
แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่เองนะอยู่ในดงก็อายุ ยังไม่ถึงยี่สิบมากก็เข้า กรุงเทพไปทำงาน ทำงานก็ก็เก้าพันเก้า อยู่กันไปสักพัก
บรรยากาศดีมากๆเลย ให้ภาพบรรยาย
อยู่กันไปสักพัก
บรรยากาศดีมากๆเลย ให้ภาพบรรยาย
นี่มันไม่ใหญ่นะนี่มันนิดเดียว ของยากหมด ป้าเนี่ยไม่ใหญ่ใช่
โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ชมธรรมชาติไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
แต่ถนนเขาจะมีแบบขอบอย่างนี้หมด สูงใหญ่ ลุย ลุยวันแรกก็ลุยลุย
ท้องฟ้าวันนี้
เรียบร้อยยัง
บรรยากาศดีดีเนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งวันก็ดีสิอากาศไม่ร้อน บ้านผู้คนอยู่แถวนี้น่าจะได้รับไอ้บรรยากาศโอโซนดีๆ เพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมคลิปจนจบคลิป และขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่มาชมคลิปย้อนหลังให้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ธรรมชาติสวยงามมากตรงนี้ เห็นไหมเห็นยอดเขาไหม ตามหายอดวิวบนยอดเขาเลยนะคะ
เขา
เพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมคลิปจนจบคลิป และขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่มาชมคลิปย้อนหลังให้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เรียบร้อยยัง
บรรยากาศดีดีเนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งวันก็ดีสิอากาศไม่ร้อนบายนะ อยู่แถวนี้
ทำให้มันเลี้ยงไม่ได้